นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก่อนที่จะเรียนรู้กันครูมีเรื่องจะแจ้งให้พวกเราทราบนะคะ คือทางสกรเราจะมีการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ซึ่งนักศึกษาสามารถส่งชิ้นงานเข้าประกวดได้ โดยแบ่งกลุ่ม สามถึงห้า คนนะคะ โดยยึดหลักตามเกณฑ์การประกวดโครงงาน และห้ามคัดลอกผลงานของผู้อื่น โดยเด็ดขาดนะคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถศึกษารายละเอียด เพิ่มเติมได้จากบอร์ดประชาสัมพันธ์หรือว่าสอบถามจากคุณครูได้นะคะนี่นะคะ เอกสารนะคะ เดี๋ยวครูจะติดไว้ให้ที่บอร์ดค่ะ
ครูครับ โครงงานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
โครงงานนะคะ โครงงานจากสิ่งประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้ ก็ได้แก่นะคะ ซองกาแฟ ซองนม มีอะไรคะ ฝาขวดน้ำ กระป๋อง หรือว่าเศษอาหารที่เราเหลือนะคะ แล้วก็พวกเศษผ้าต่างๆ ก็สามารถนำมาทำเป็นโครงงานได้หมดเลยนะคะ นักศึกษาลองไปคิดดูนะคะ แล้วก็จะได้ส่งเข้าประกวดนะคะ
ที่ถ่ายไกลๆต้องส่องนะ เงินรางวัลตั้งห้าพันน่าสนใจนะ ฟังตักบอกนะ
เราจะทำโครงงานอะไรกันดี เราเอาถุงลมมาทำดีไหม
แข่งมือ หนึ่งสองสามเฮ้
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพบกับการประกวดโครงงานจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ กรรมการของเราในวันนี้นะคะ ท่านแรกคุณครูศักดิ์สุดาดวงทองค่ะ ท่านที่สองคุณครูธวัชชัยอินทองปานค่ะ และดิฉันคุณครูอรพันธ์แก้วหนองสมิทค่ะ ผลการตัดสินนะคะ ก็อยู่ในมือของคณะกรรมการแล้วค่ะผลเราจะประกาศจากลำดับที่สี่ก่อนนะคะ ได้แก่กลุ่มของกระเป๋าเก๋ไก๋จากซองกาแฟค่ะ อันดับสามดอกไม้จากหลอดกาแฟค่ะ อันดับสองได้แก่โคมไฟจากฝาขวดน้ำค่ะ และอันดับหนึ่งได้แก่กระถางทำมือค่ะ
เขาเป็นคนโกงค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรามีหลักฐาน
อุ้ยไอ้กายมันทำอะไรวะ
เออเพื่อนได้ข่าวว่านายแข่งโครงงานได้ลำดับที่หนึ่งดิเราเองก็จะแข่งนายส่งไฟล์โครงงานมาให้เราหน่อยดิ
ได้ได้ได้มีส่วนแบ่ง
เออส่งมา เออได้ได้เดี๋ยวนายส่งอะไรเราถ้าเราได้ที่หนึ่งเดี๋ยวเรา มีส่วนแบ่งให้นายด้วย โอเคโอเค ขอบใจขอบใจ
จากที่เมื่อกี้มีการประท้วงเกิดขึ้นนะคะ ทางคณะกรรมการเห็นว่า มีการคัดลอกผลงานกันจริงๆนะคะ ก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนผลคะแนนจากการตัดสินในครั้งนี้นะคะ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้แก่ โครงงานโคมไฟจากฝาขวดน้ำค่ะ
การประกวดโครงงานในครั้งนี้นะครับ มีการทุจริต ในเรื่องของการคัดลอกผลงานนะครับของผู้อื่น ซึ่งการทุจริตในครั้งนี้อาจจะส่งผลในอนาคตแก่พวกท่านนะครับ ในภายภาคหน้า ฉะนั้นการที่เรา จะทำงาน เราต้องมีความซื่อสัตย์ และก็ให้เกียรติ แก่ผู้อื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า